สวัสดีค่ะ วันนี้เอิญจะพามารู้จักกับโรคตาที่เกิดจากแสงแดดกันนะคะ เนื่องจากรังสี UV อัลตราไวโอเลตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรังสี UVA รังสี UVB และรังสี UVC นะคะล้วนเป็นอันตรายต่อดวงตาของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่พบบ่อยๆนะคะ 1เลยนะคะ ต้อกระจกนะคะ เกิดจากที่ดวงตาของเราเนี่ยได้รับรังสี UVA เป็นเวลานานนะคะทำให้เลนส์แก้วตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ มองแล้วไม่ใสอย่างที่เคย ส่งผลต่อการมองเห็นไม่ชัดเจนค่ะ 2นะคะ ต้อลมนะคะ เกิดจากที่คอลลาเจนในเยื่อบุตาขาวเนี่ยถูกทำลายนะคะ แล้วก็เสื่อมลงทำให้รู้สึกระคายเคืองตา แสบตา หรือว่ามีอาการตาแดงนะคะ 3นะคะ ต้อเนื้ออาการคล้ายกับต้อลมเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความเจ็บมากกว่านะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยหนามากกว่า และเนื้อเยื่อในตาเนี่ยจะเป็นสีแดงบนตาดำค่ะ ส่งผลต่อการมองเห็นโดยตรงเลยค่ะ ข้อ 4 นะคะ จอประสาทตาเสื่อมนะคะ เกิดจากที่จุดศูนย์กลางภาพเนี่ยเสื่อม ซึ่งเกิดจากรังสี UV โดยตรงเลยค่ะ ฉะนั้นเรามาดูแลรักษาสุขภาพดวงตาของเรากันนะคะ คลิปหน้าเอิญจะมาบอกวิธีการป้องกันโรคตาที่เกิดจากแสงแดดนะคะ ฝากทุกคนเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก่อนที่เอิญจะไปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ